คนดีแล้วก็มีใจมันคนที่สวยแล้วก็สวยไม่ได้ คนแล้วก็สวยถึงเกินไปแต่เราแล้วมันถึงใจ
ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอ
บ่บ่
ถุงบลึกทึบมันเอาไปนำย่านหัวหลักทงย่างไปแล้ว
บ่เศร้างานหนักอายสิสู้บ่เศร้าคิดเห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ท้อยใจลอยใส่สองบ่แก้มใส่ลอยใส่สองบ่แก้มนั่นอยู่แต่แก้มแล้วมันเลยอายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจสักแก้มบ่ใส่บ่ไปหาเงินเขาจิงเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าเขาจิงเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าที่อยู่ในน้องหลาที่ขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไผบ่บ่สำคัญการหอมแก้มไผบ่บ่สำคัญหอมได้ไปอีกงานอย่าได้มีเงินใส่ เฮ็ดให้เมีย
เออ
ขอบใจรางวัลน้ำใจจาก เอฟ ซี หน้าเวทีแล้วกันเด้อ เอายับมาเด้อพี่น้องยับมาเด้อ
คือว่าอยู่มืดๆบ่ทางนี้บ่ ว้าวตุ๊กตาตัวใหญ่เอลิสีโบสีแดงสีเหลือง ป้าอันแถวทางนี่มีแต่ป้อนอันอันนั้นมาปรุงเนาะ อ่ะจระเข้จระเข้ <laughs> จระเข้ตัวใหญ่
มึงหาเป็นไทยละถาม
พูดไปเบิ่งมากุ้งไก่ปะ ให้เขาเห็นคน ซื้อมาเก่งก่อน บายบายคนจะซื้อมาเก่งอันนี้ โลถ้าได้มาเก่ง หอนหันสิ้นจริง
ยังอยู่ในห้างสิ้นนี้ได้สุดนะ
เออ
โอ้ยนะก็
ฮะ
กิโลยังมาโอ้ยโฆษณาเนี่ยโฆษณา
หมดได้ไหม
มาเลย
ได้แต่ก็ไม่มีปัญญาทำให้เธอสบายผู้ได้ฉันแล้วก็เหมือนแอนแต่ฉันไม่ดูแลฉันแม่ ฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่คนคนดีแล้วก็ดีใจไปแต่คนที่สวยแล้วก็สวยไม่ได้เราคนแล้วก็สวยถึงเกินไปแต่เราก็ต้องจุดตรงใจ
เท่าไหร่ แมงจิ้งรีด น้ำเต้า มาทำคุณอย่างไร
Ngày một vài tiếng khóc mẹ lo hằng đêm thầm cầu mong cho con sẽ an lành. Chín tháng sinh thành một đời yêu thương, một vòng tay lớn ôm con vào lòng, một bàn chân to cho con tập đi. Dù ngày mai kia con lớn nên người, nhưng với cha mẹ con mãi bé thơ. À ơi à ơi, con ngủ cho ngoan, giấc mơ sẽ mang để lời mẹ ru. À ơi à ơi, mãi mãi chúng ta một gia đình nhỏ, một hạnh phúc to. À ơi à ơi, mãi mãi chúng ta một gia đình nhỏ, một hạnh phúc to. À ơi à ơi, con ngủ cho ngoan, giấc mơ sẽ mang để lời mẹ ru. À ơi à ơi, mãi mãi chúng ta một gia đình nhỏ, một hạnh.
เป็นเชียงรำกันเนาะให้พี่น้อง
สีปฐมมณีวงศ์ไซมาละบอ
เกินไปแน่นอนแล้วก็เกินคนดวงใจ